กุ้งมาพร้อมรถกระบะที่ตามหากันค่อนข้างเยอะกันเลยนะคะ Isuzu D-Max นะคะ ตัว แซด พี ดี วี ดี Navigator นะคะ ดีไซน์หน้าน้องเขาสวยอยู่แล้วแหละนะ อย่างที่เรารู้กันนะคะ ว่าตัว Isuzu หน้าเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะอ่า carryboy นะคะ ติดตั้งไฟมาให้แล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม ถ้าเกิดว่าพี่ๆไม่อยากได้ carryboy อ่ะสามารถถอดออกได้นะคะ เราแล้วแต่ลูกค้าเลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกุ้ง Regent Home Car นะคะ แล้ววันนี้กุ้งมาพร้อมรถกระบะที่ตามหากันค่อนข้างเยอะกันเลยนะคะ ตัวนี้เลย Isuzu D-Max นะคะ ตัว แซด พี ดี วี ดี Navigator นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวเราไปดูรูปโฉมน้องกันนะคะ ว่าตัวเนี้ยเขาให้อะไรมาบ้างปะสำหรับรูปโฉมของ Isuzu นะคะ เขาจะมีในโฉมปี สิบแปด กับ สิบเก้า นั่นเองนะคะ ส่วนไฟโปรเจคเตอร์เนี่ย มีในส่วนของ Daytime Running Light ให้ด้วยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกให้เนาะ ตัวเนี้ยเขาจะเป็นโครเมียมนะคะ โครงสร้างน้องอ่ะเขาจะเป็นโครเมียมตรงนี้เลยนะ โครงหน้าน้องนะคะ เป็นโครเมียมตัดสีดำ สีดำตรงนี้ไม่ใช่โครเมียมนะคะ เป็นพลาสติกธรรมดาเนาะ ดีไซน์หน้าน้องเขาสวยอยู่แล้วแหละนะ อย่างที่เรารู้กันนะคะ ว่าตัว Isuzu หน้าเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะ อ่ะมาดูแม็ก ตัวแม็กนะคะ ตัวนี้เขาจะได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด เลยนะคะ ตัวแม็กเขาจะได้เป็นสีไม่ใช่ two-tone เป็นสีบรอนซ์เลยนะคะ เป็นสีบรอนซ์เลยเนาะ เป็นยางใหม่ ดันลอปยางใหม่ด้วยนะคะ มา ตัวนี้มากระจกมองข้างเลยนะคะ กระจกมองข้างนี่ตัวนี้โดดเด่นมากนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ห่อหุ้มด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ดูเด่นดูดีนะ ตัวนี้เป็น Hi-Lander นะคะ ก็คือตัวยกสูง สี่ ประตูนั่นเอง และไฮไลท์อยู่ด้านหลังไปเร็ว เพราะว่าด้านหลังตัวเนี้ยเขาจะให้มานะ ก็คือตัว carryboy นั่นเองนะคะ carryboy นี้ติดตั้งมาให้ครบแล้ว ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ไม่อยากได้ carryboy เราสามารถถอดออกได้นะจ๊ะ ก็จะเป็นตัวกระบะปกติเลยนะคะ ส่วนไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟไม่ใช่ แอล อี ดี นะคะ จะเป็นไฮโดรเจน อ่า ไฮโดรเจนนะคะ นะ ใช่ ตัวนี้นะคะ แล้วก็บันไดเหยียบด้านหลังนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกล้องส่องถอยนะคะ ตัวนี้เขาจะมีในส่วนของตัวเลนเขียวเหลืองแดงอะไรอย่างนี้ให้ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในอีกทีหนึ่งนะคะ เปิด carryboy ดูได้ไหมอ่า carryboy นะคะ ติดตั้งไฟมาให้แล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม มีมาให้แล้วนะคะ ก็คือเนี่ยตัวเนี้ยด้านหลังอ่ะก็คือยังใหม่ๆอยู่เลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าพี่ๆไม่อยากได้ carryboy อ่ะสามารถถอดออกได้นะคะ เราแล้วแต่ลูกค้าเลยนะ ลูกค้าอาจจะยังไม่ได้อยากได้ carryboy ก็ได้ แต่ถ้ามี carryboy พี่จะไปติดเพิ่มอ่ะ หนูบอกเลยว่าแพงนะคะ แต่ตัวนี้มีมาให้ครบจบแล้วนะ ก็สนใจเข้ามาดูรถก่อนได้ เดี๋ยวเราไปดูเม็ดอาร์ตกันปะเดี๋ยวเราดูเม็ดอาร์ตกันนะคะ เราดูประตูด้านหลังเนาะ เม็ดอาร์ตนี้จะเป็นเม็ดอาร์ตเดิมจากโรงงานเลยนะคะ อย่างที่เรารู้กันว่ามันเดิมจากโรงงานได้คือตรงไหน คือมันเป็นหุ่นยนต์ทำค่ะพี่ๆนะคะ น้องก็คือจะเป็นบล็อกที่แบบว่าเขาทำมาให้แล้ว ถ้ามีการปรับเปลี่ยนแก้ไขนะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนแปลงไปนะจ๊ะปะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันจ้าสำหรับภายในของ D-Max คันนี้นะคะ บอกเลยว่าให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะเลยทุกคน ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับให้ด้วยนะคะ แล้วคนนั่งมีไหม คนนั่งไม่มีนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับให้นะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ พี่ๆมี Cruise Control ให้นะคะ ควบคุมทุกอย่างผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ ตัวนี้ไมล์น้อยมากๆนะคะ ไมล์อยู่แค่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นเองนะ และส่วนที่จอนะคะ อย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ ว่าตัวนี้เป็นตัว Navigator ก็คือตัวท็อปนะคะ มีระบบนำทางให้นะคะ มีระบบนำทางอัจฉริยะให้นะคะ และไม่พอนะ อย่างที่เราเกริ่นไปตอนแรกว่ากล้องส่องถอยเขานะคะ มีสี มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เส้น เส้นบอกนะคะ ตัวนี้ก็คือดีมากๆนะคะ เขาจะบ่งบอกอยู่ว่า อันนี้มันถึงถึงระยะไหนแล้วนะคะ มันอาจจะไม่ทำให้เราชนท้ายคนข้างหลังก็ได้นะคะอ่ะดีไซน์ภายในนะคะ บอกเลยว่าเรียบหรูดูดีสมกับเป็นที D-Max อยู่แล้วนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลไหม เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้นะ ก็คูบงคูบล็อกมีมาให้นะคะ ตัวนี้สวยดูดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อว่าให้อะไรมาบ้างปะสำหรับด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าอาจจะไม่ได้ให้ออปชันมาอะไรค่อนข้างเยอะนะคะ ในส่วนแอร์หลังก็ไม่มีนะคะ แต่ตัวนี้เขาจะมีในส่วนของตัว ยู เอส บี ให้นะ เสียบชาร์จได้เลยนะคะ ตัวนี้นะแล้วก็มีที่วางของให้ สามารถเกี่ยวของอะไรได้เลยนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยรองรับสรีระค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ศีรษะชนกับตัวหลังคารถด้วยเนาะปะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันว่า Isuzu เนี่ยเขาให้เครื่องมาอะไรบ้างไปค่ะ อย่างที่เราบอกไปนะคะ บอกเลยว่าตัว Isuzu ตัวเนี่ยมันจะมี สอง เวอร์ชันนะคะ ก็คือเวอร์ชันที่มี เอ บี เอส กับตัวที่ไม่มี เอ บี เอส นะคะ และส่วนที่เรามีที่โชว์รูมนี้คือตัวที่มันมี เอ บี เอส หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ บี เอส อยู่ส่วนไหนนะคะ เอ บี เอส จะอยู่ส่วนนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่มี เอ บี เอส เป็นตัวท็อปนะ มี Navigator ให้นะคะเบาะปรับไฟฟ้าด้วยตัวท็อปที่สุดเลยนะคะ เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานด้วยนะ สวยนะคะ เม็ดเม็ดอาร์ตหรือว่าแต้มจากโรงงานเนี่ยก็คือยังอยู่ครบเลยนะคะ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยปะเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันนะคะว่าราคาค่าตัวน้องอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับราคาค่าตัวของน้อง Isuzu D-Max คันนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าแส สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถ แอดไซน์ วาย ที Regen เข้ามาได้เลยนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้เรามีให้เลือกมากมายเลย ถ้าเกิดใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ